ครับมาที่ดาราสองท่านที่เพิ่งจะรับรางวัล Hot Awards ไปนะครับคุณเคนธีรเดชและคุณ Chompoo Araya ครับก็ไป fitting ลองชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับในละครแนวดราม่า comedy เรื่องวิวาห์ว้าวุ่นนะครับของค่าย Good Feeling ของผู้จัดคุณคิงสมจริงศรีสุภาพนะครับซึ่งเป็นการประกบคู่เป็นครั้งแรกด้วยครับ
เพิ่งส่งละครไฟชนแสงไปร้อนแรงอยู่ทางหน้าจอ ล่าสุดบริษัท Good Feeling โดยผู้จัดคิงสมจริงศรีสุภาพ ก็เดินหน้าดึงพระนางสุดฮอตของช่อง 3 อย่างเคนธีรเดชและ Chompoo Araya มาประกบคู่กันในละครแนวดราม่า comedy เรื่องวิวาห์ว้าวุ่น และได้เริ่ม fitting เสื้อผ้ากันไปแล้วค่ะ โดยเรื่องนี้สาวชมต้องรับบทแม่หมอ 18 มงกุฎที่วางแผนจับเพลย์บอยหนุ่มหล่อรวยอย่างหนุ่มเคนมาแต่งงาน ซึ่งนอกจากจะได้มาเล่นด้วยกันเป็นครั้งแรกแล้ว สาวชมยังบอกอีกว่าไม่เคยเล่นบทแนว comedy เต็มตัวอย่างนี้มาก่อนด้วยค่ะ
พี่เคนหล่อค่ะ
ไม่มีเลยไม่มี
<laughs> comedy แบบนี้ยังไม่ค่อยเคยเท่าไหร่ค่ะ ก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะออกมายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้เป็นแบบผู้ชายเจ้าชู้อะไรขนาดนั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกที่แบบต้องเป็นผู้ชายเจ้าชู้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
หนักใจไหมคะกับบทผู้ชายเจ้าชู้
ฮะเพราะธรรมชาติแล้วไม่ใช่ <laughs> โอ้โหไหวไหมเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวก็ต้องลองดูครับเดี๋ยวลองคุยกับพี่คิงด้วยแล้ว
วิวาห์ว้าวุ่นยังได้สาววิกกี้สุนิสาและปิ๊บรวิชญ์มาเป็นตัวแปรในชีวิตแต่งงานวุ่นๆของคนคู่นี้ ซึ่งสำหรับหนุ่มเคนแม้ตอนนี้ยังติดถ่ายละครเรื่องสู่เสน่หา แต่ผู้จัดก็เตรียมเปิดกล้องในปลายเดือนนี้แล้ว โดยจะเริ่มถ่ายทำในส่วนของสาวชมไว้ก่อนค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน